กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์เผยนิสัยแท้จริงบี้ ธรรศภาคย์ หลังอยู่กิน เจ็ด ปี คลั่งรักกันไม่แผ่วจริงๆคู่นี้สำหรับกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์กับสามีบี้ ธรรศภาคย์ แม้จะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันมานานถึง เจ็ด ปี มีลูกที่น่ารักด้วยกันสองคนอย่าง เป่าเปา และเป่าเป้ แต่ความรักความหวานที่มีให้กันก็เพิ่มพูนมากขึ้นทุกวัน ล่าสุด สามสิบ ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มบี้อายุครบ สามสิบสอง ปี งานนี้สาวกุ๊บกิ๊บก็ได้แชร์คลิปตัวตน และความน่ารักจิตใจของสามีหล่อ พร้อมบอกด้วยว่ามองคนไม่ผิดเลย That's my beautiful boy Happy birthday baby ขอบคุณที่เกิดมาและเติบโตมาอย่างดี กิ๊บมองคนไม่ผิดจริงๆ ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะคะ เรื่องอะไรร้ายๆ ขอให้แคล้วคลาดผ่านพ้น ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับบี้ เหมือนที่บี้ใจดีกับคนอื่นนะคะ และอย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยนะ รักบี้ที่สุด